สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบการ์ดนักฟุตบอล และก็อยากได้การ์ดนักฟุตบอลไปสะสมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอ่ะแล้วไปทุกท่านกำลังเห็นนี่ฮะเป็นฮีโร่ของไอ้ปืนใหญ่ในหลายๆนัด แล้วก็ฟอร์มกำลังดีด้วยนะครับนี่ฮะ Kai Havertz นั่นเองนี่เดี๋ยวผมให้ดูทีละใบนะเนื่องจากลายเซ็นนะฮะจะเซ็นไม่เหมือนคือ ลายเซ็นเนี่ย แล้วแต่เซ็นนะครับนะอาจจะดูแบบไม่เหมือนกันนะ นี่ดูใบแรก สำหรับ Kai Havertz นะฮะ นี่นะ ใบแรกนะครับ ด้านหลังครับนี่จะประมาณนี้นะ นี่ autograph นะฮะ อยู่ในชุดสีเสื้อเชลซีนะ อันนี้เป็นพาดินี่ปริซึมปี 2020-2021 นะครับตอนนั้นยังอยู่เชลซีอยู่เนาะ นะครับยังไม่ได้อยู่ในยูนิฟอร์มของอาร์เซนอลนะฮะนี่ในชุดเชลซีนะฮะอีกหนึ่งใบฮะให้ดูฮะ ฮาแวตอีกหนึ่งใบนะ ก็เซ็นเต็มเซ็นสวยทั้งสองใบเลยนะ ครับ นี่นะ หรือเป็นนักเตะฟอร์มกำลังดีด้วยนะครับ ท่านใดที่เป็นแฟนฮาแวตก็สนใจอยากรับฮาแวตไปดูแลต่อก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ฮะให้ดูฮะ Kai Havertz ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ นะฮะฝากกดติดตามแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับ Kai Havertz คู่เลยนะฮะ นะครับไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นนักเตะคนไหนว่าจะเป็นใครนะครับนะส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ